โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสงศรีรัฐประชานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ประจำอำเภอ ตั้งอยู่เลขที่ 528 หมู่ 1 ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ 26 ไร่ 31 ตารางวา ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 752 คน มีห้องเรียนทั้งหมด 28 ห้อง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 34 คน ครูอัตราจ้าง 5 คน นักการภารโรง 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนทุกคนเป็นคนดี มีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นมืออาชีพ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน เรียนดี เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน อ่านคล่อง เขียนคล่อง ปรัชญาประจำโรงเรียน ทันโตเศโถมนุษย์เสสุ ผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ตราประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียน แสดขาว โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง มีการบริหารงานโดยการนำของนายวิทูลพลมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายคุณาวุฒินาคา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้นำนวัตกรรม AKS 2 Model ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียน นำมาเป็นรูปแบบการพัฒนาการบริหารคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนให้เกิดประสิทธิผล เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการทั้งระบบ และครูมีนวัตกรรมพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รางวัลนักเรียน มีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ONET เฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง เด็กหญิงการพิชากอคูณกลาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดเขียนเรียงความเฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำ ร้อยความทรงจำ จากดวงใจ ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 30 รายการ เหรียญทอง 25 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ งานอนามัยโรงเรียน การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับนักเรียน มาตรการการป้องกันโควิด โดยการวัดอุณหภูมิและฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูก และวัคซีนป้องกันโรคคอตีบปัดทะยักให้กับนักเรียน เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลขามสแกแสง มาให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนทุกระดับชั้น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาให้บริการตรวจสุขภาพฟันให้กับนักเรียน ข้อมูลนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุของนักเรียนทั้งในและนอกสถานศึกษา ข้อมูลการเกิดโรคไข้เลือดออก มาตรการการป้องกันเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออก ของโรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง เก็บขยะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย โดยเฉพาะขวดน้ำ แก้วน้ำ และกล่องโฟม ทำความสะอาดห้องเรียนให้ปลอดโปร่ง เพื่อไม่ให้ยุงลายเกาะพัก สำรวจ กำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ในภาชนะน้ำใช้รอบๆบริเวณโรงเรียน ประสานหน่วยงานพ่นสารเคมี กำจัดยุงลายสาเหตุการเกิดโรคไข้เลือดออก การเข้าร่วมโครงการเมืองโคราชสะอาด ปลอดลูกน้ำยุงลาย โรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง มีการดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรคไข้เลือดออกดังนี้ โรงเรียนอนุบาลขามสแกแสง มีกิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกทุกสัปดาห์ โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง มีจำนวนอสร หรืออาสาสมัครสาธารณสุขในโรงเรียนจำนวนทั้งสิ้น 99 คน ได้ดำเนินการร่วมกับคณะครู นักเรียนอสม ในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ทั้งภายในโรงเรียน และรอบอาคารเรียน โรงเรียนได้มีการสุ่มสำรวจลูกน้ำยุงลาย รอบบริเวณโรงเรียน โดยผู้บริหาร คณะครูฝ่ายอนามัยโรงเรียน และนักเรียนอสร เป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ได้ดำเนินการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการฉีดพ่นสารเคมี เพื่อกำจัดยุงลาย